อันนี้เราจะมาลองโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำนะครับ ตู้กันสดๆนะครับข้างในเป็นแบบนี้นะครับ ชุดนี้ ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต่อปลั๊กก่อนนะครับ ทุ่งนานะครับไม่มีไฟ เราจะมาดูกัน เปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ น้ำอะไรออกจากไหนนะครับ เครื่องทำงานได้นะครับ อยู่ ตัดอ่ะ มาดูกันนะครับ อ่าเปิดวาล์วมาแล้วทำงานได้ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิด น้ำกันสักโอ่งนะครับดูว่า จะเป็นยังไงกัน อึ๊บ อ่า โอ้โหแรงมาก ใช้ได้จริงนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ สี่นิ้วนะครับ ไม่มีไฟนะครับตอนนี้เรากำลังจะทำกระท่อม ชุดนี้นะครับ เอาอยู่ครับ กินกระแสอยู่ที่หกร้อยสามสิบวัตต์นะครับ ชุดนี้เอาอยู่นะครับ โอเคนะครับ ไปนะครับ แผงเราใช้เป็นสองร้อยนะครับแผงสองร้อยวัตต์ ทดลองอยู่นะครับตอนนี้ทดลอง